Yakyaika เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคนขับของเราก็มาแต่เช้าแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเก็บงานแปลงนี้เสร็จต่อแปลงข้างๆเลยถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกก็เปล่าแต่จริงๆพยายามลุ้นอยู่ให้อย่าให้ตก เพราะว่าตอนมาเนี่ยก็อึมครึมอึมครึมแล้ว อันนี้ก็จะเหลือไม่เยอะแล้วแหละ เพราะว่าน้าแก เก็บระหว่างต้น เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวก็วิ่งยาวๆได้อย่างเดียวเลย อันนี้วิ่งยาวนี่คือนางจะใช้โลสี่นะคะ ใช้โลสี่เดี๋ยวเราดูตอนจบอีกทีหนึ่งว่า แปลงนี้ปีนี้ จริงๆว่าหกเดือนไหมมันก็ ตั้งแต่เดือนธันวานะ ธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาอือก็หกเดือนแล้วค่ะ เพราะว่าครั้งครั้งล่าสุดที่เราตัดคือเดือนธันวาช่วงช่วงกลางเดือนเหมือนกัน มารอบหลังของเดือน ก็ มา ตอนนั้นเราตัดแปลงที่สามสิบไร่นะคะ ตัดก็ไปใช้เวลาไป เอ่อ สิบห้าชั่วโมง แต่ปีนี้ ตากล้องว่าน่ะลดลดแหละ เพราะว่าสองวันวันแรกมา คือน้าแกได้สองชั่วโมงเองแกติดธุระ อ่า แกติดธุระ พอเมื่อวานเมื่อวานมา แกได้ไป เจ็ดชั่วโมงก็เป็นเก้าแล้ว อันนี้เหลือไม่เยอะละน่าถ้าจะ แกบอกอย่างที่น้าแกบอกว่าปีเนี้ย สิบไม่เกินสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้ แกบอกอย่างนี้นะ เพราะมันเหลือ ตากล้องก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่า เหลือไม่เยอะแล้ว น่าจะเกิน น่าจะเหลือสักชั่วโมงสองชั่วโมง ได้ก็จะเสร็จละ ก็ลดจริงๆอย่างที่น้าว่า <laughs> น้าแกบอกว่า มันเพิ่มไม่ได้หรอก เพราะว่าตัดเพิ่งตัดไปเมื่อหกเดือนที่แล้วนี่เอง มันจะเพิ่มไปมันก็ไม่ได้จะเท่าเดิมมันก็ไม่ได้เพราะหญ้ามันอ่อน เออ เราเข้าใจ น้าแกบอกว่ายิ่งตัดบ่อยอ่ะ มันจะยิ่งเร็วขึ้น อ่า เข้าใจนะ แต่นั่นแหละ แต่คนขับบอกว่า ผมตัดยากเหมือนกันนะแปลงนี้ เพราะปีนี้อ่อนกว่า หญ้าอ่อนหญ้าอ่อนหญ้าอ่อนมาก มันลู่ไปตามใบมีด ลู่ไปตามใบมีดเสร็จแล้วก็ ไอ้นี่ต้องต้องใช้เกียร์โลโลสี่ไปนะคะ อันนี้ แกบอกแกบอกว่า ตัดยากนิดนึง แต่นั่นแหละก็เร็ว เร็วกว่า ปีก่อน เพราะปีก่อนคือเราตัดแบบว่า ปีหนึ่งตัดครั้งหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งตัดครั้งหนึ่งแต่ปีนี้รอบเร็วนิดนึง เพราะว่าครั้งครั้งล่าสุดคือเราตัดเมื่อธันวา ครั้งนี้ก็นี่เข้าพฤษภาก็หกเดือนนั่นแหละ อันนี้รู้สึกว่าจะมีปลาด้วยนะอุ้ย มีร่องรอยคนตกปลาด้วยเป็นปลานิลปลาดุกนะคะ เมื่อกี้พี่ผู้จัดการก็มาแต่เช้าเลย ถามเราว่าจอดรถไว้ไหน บอกนู้นจอดไว้บ้านเพื่อนตรงนู้น แกบอกนึกว่าไปจอดตรงนู้น บอกไม่ค่ะ ไปตรงนู้นต้องเวียนรถกลับมา ให้น้าคนขับไปจอดไว้ตรงนี้แหละสวนเพื่อน ก็ว่าไกลระยะไกลพอๆกันแหละจาก ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนอยู่กึ่งกึ่งกลางเลย ระหว่างสวนนู้นอีกสวนหนึ่งที่เป็นควนนะคะ แล้วก็ ที่จอดรถส่วนของเพื่อนก็กึ่งกลาง แต่ว่าถ้าจอดตรงนู้นคือมันสะดวกกว่า เพราะว่า ตอนน้าแกมา แกขับรถมามอเตอร์ไซค์มารถยนต์เลยค่ะแต่ของแกขับรถมา แล้วก็ไปจอดตรงนู้น แกก็ จอดรถทิ้งไว้นู่น แล้วก็เอาเจ้ายักษ์เข้ามาตรงนี้เลย แต่ถ้าไปตรงนู้นปุ๊บ มันก็ต้องเลยสวนนี้ไปใช่ไหมคะ แกขี่รถเลยไป แล้วก็พาเจ้ายักษ์ย้อนกลับมาอะไรเงี้ย มองในความสะดวกตากล้องบอกแกน้าไปจอดตรงนู้นนะดีแล้ว จอดสวนเพื่อนนะดีละ เพราะว่ามันยังไงก็ พอรถมาก็ ขับรถเวียนกลับมาเลย ขับรถตรงมานี่เลย ไม่ต้องแบบย้อนกลับอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลากัน แกบอกได้แต่แต่ว่า ยังไงเดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ แล้วก็เดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งก็ วันนี้ก็พยายามทำให้เสร็จแหละน้าแก บอกเดี๋ยวต้องเอารถกลับบ้านก่อน ก่อนที่จะเข้าไปแปลง เอ่อแปลงควนเจ้าเจ้าเดียวกันกับแปลงนี้นะคะ เพราะว่าต้องไป เป่าลมมะน้ำเป่าลมเช็ครถ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วแกก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย เปลี่ยนกรองด้วย มันเข้ารอบแล้วแกบอก เพราะว่าแปลงแปลงที่แกไปต่อเนี่ย คือมันเป็นควนนิดนึง ไม่นิดแหละควนทั้งลูกกันเลยค่ะ ควนเนี่ยทั้งแปลงเลย ก็เลยแบบ เออ ไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมา อืม แกบอกแล้ว เมื่อวานก็บอกเดี๋ยวผม เสร็จงานนี้เสร็จผมก็หยุดวันหนึ่งเพราะว่าต้องเช็ครถเช็คอะไร ให้พร้อมแปลงนู้นมันไกลอะต้องไปจอดไว้หลายวันจะได้แบบ เจ้ายักษ์จะได้ไม่มีปัญหาอะไรทำงานเสร็จได้กลับทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะแค่เอารถไปกลับบ้านไปเช็คไปอะไร ขากลับแกได้ทุกน้ำมันกลับมาด้วย เข้าแปลงไม่ต้องทุกมาให้ สบาย <laughs> เมื่อเช้ามาให้ถังนึงนะคะแกบอกถังเดียวพอ ก็เออถังเดียวพอก็พอ เพราะว่ามันมีอยู่ที่นี่อยู่ด้วยถังนึงแกบอกเนี่ย ก็เลยนี่ไม่เดินตามนะคะ ไกล ไกลจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยอยู่ตรงนู้นเลยแต่นะคนขับอยู่ตรงทางเข้าเลย นี่นะคะ ความนี่เหลือ อันนี้ก็จะวิ่งไปตามที่เที่ยวอย่างละตามที่เที่ยว ก็พอดีอ่ะ ปีนี้ตากล้องมองว่าเพราะตอนนี้เราไปเก้าชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มันตีแปดครึ่งนะคนขับแกบอกมาผมลงตรงนี้แปดโมง ก็ ถ้าสองชั่วโมงก็สิบเอ็ดชั่วโมง มันก็จะ น้อยกว่าเดิมไปสี่ชั่วโมงเนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จเนี่ย อาการที่เราแบบ เออ ชั่วโมงแบบ ไม่เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่เท่าเดิม คือยังไงอะ เขาเพิ่งตัดไปไงคะ มันจะเท่าเดิมมันก็ได้แหละ แต่ในความมุมมองของ เรา เจ้าของรถก็มองมันน่าเกลียดป่ะเนี่ย เพิ่งตัดไปเมื่อหกเดือนที่แล้วนี่เอง ถ้าปีหนึ่งครบปีใช่ไหมคะ ก็เท่าเดิมไม่เป็นไรเลยไม่แปลก เพราะหญ้ามันหนา แต่นี่คือหญ้าบางๆ แล้วมันก็ข้างระหว่างต้นเขา จริงๆระหว่างต้นเนี่ยเขาเหวี่ยงให้เราทุกรอบแหละค่ะ ทุกรอบแหละ ข้างๆขอบเขาก็เหวี่ยงให้เราทุกรอบเลยนี่นะคะ แล้วคนขับก็ ตากล้องก็ไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ว่าตอนตอนจบงาน ว่าจะใช้เวลา ทั้งหมดไปเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เหลือ สามแถวนี้ นี่ แต่อันนี้ก็วิ่งหลายเที่ยวอยู่นะ สามสี่เที่ยว เพราะว่าแกเหลือไว้ แกเว้นไว้เนี่ย ไม่ใช่เว้นอะไรค่ะ แกตัดไอ้ระหว่างต้นไปเรียบร้อยแล้วไง ที่เหลือแกก็จะวิ่งยาวๆเนี่ย น่าจะวิ่ง ฝั่งละสี่เที่ยวก็สิบสองเที่ยวก็ ใช้เวลาอยู่ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว เราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ดูคลิปหน้า ว่าตอนจบจะใช้เวลาไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง ค่อยมานี่กัน ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ แต่กล้องผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวรอ อีกคลิปนึง จนจบเลยว่าจบงานแปลงนี้ของเราปีนี้ เราใช้เวลาไปเท่าไหร่ สามสิบไร่นะคะ เราจะลดไปเท่าไหร่ แล้วพบคลิปหน้าค่ะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีค่ะ